สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สองน้าหลานกินอะไรกันเอ่ย
กินข้าวผัด
อาพาร์
กินข้าวผัด
แล้วก็แกงจืด
ยาดายาดามือไม่ต้องไปคนไปเอาส้อมมา งั้นเอามือนึงถือส้อมจะได้ไม่เปื้อนลูก ฝึกกินส้อมดิ พอกินอะไรมือก็เปื้อน อุ้ยฝรั่งน้อยทำลาย <laughs> สดแกงจืดอร่อยไหม
อือฮึ
เออเฮ้อด้านนี้มาดูด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะโวยวายอะไรใหม่รู้ ยังไม่ถึงเวลากินเลยทุกสองชั่วโมงเลยนม
นะ
<laughs> อุ้ย อย่าโวยอย่าโวยอือหือ
Waarom heb ik een vork nodig?
อะโบ
Waarom?
อย่า
โอ้ย
เพราะว่าน้อง อย่าอย่าอย่านีโนที่โขนเซแต่ลูกไม่เอาก็ได้เพราะยาดาชอบเอามือไปเขี่ยไงลูกหนูก็
ทำไม ทำไม vork
ย่าหนูก็จะได้เอาช้อนเอาด้านนู้นอย่า
Fangen an.
ไหนลูก
Yes.
อือหือ
Mhm.
ตั้งใจกินกัน แกงจืดอร่อยไหม
อร่อย
อะไร
อย่าซดน้ำด้วยลูกซดน้ำด้วยจะได้มีแรง อันนี้ก็เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลาน อันนี้ก็หิวแล้ว หิวเหมือนกัน
อยากกินข้าวผัดแล้วก็ซุป
เอาก่อนใช่ไหม
อยากกินข้าวผัดเหรอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอาก่อนใช่ไหม
อย่าพึ่งยุ่ง ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งไปกินก่อน
มันจะทำ
นี่นะหนูรีบไปกินเดี๋ยวจะโวยวาย ยุ่งนี่อย่ามายุ่ง
Voilà.
ตั้งใจกินกัน อืมรอก่อนลูกรอก่อนโอ้ยยายเลี้ยงหลานเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย วิดีโอก็อยากได้นะคะ ข้าวผัดจานใหญ่ยาดาเท่ากันเลยนะคะ ลองดูดิว่าใครจะกินข้าวหมดนะวันนี้ อู้ยโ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 ย อ่าแกงจืดซดเยอะๆลูก เดี๋ยวตักเอาอีก อือหือ ในหม้อนู่นน่ะจะได้มีแหงแก้หนาว อืม คักหลายเดี๋ยวทางนี้ก็ได้ ตั้งใจกินซดน้ำฮ้อน เลี้ยงหลานทางนี้ ทางนี้ก็โวยวาย ทางนี้ก็โวยวาย ทางโน้นก็ห่วงกิน ตั้งใจกินกันเข้าซดน้ำซุปร้อนๆจะได้มีแหงลูกอืมอร่อยไหม
อืมอร่อย อร่อย
อย่าฝรั่งน้อยถามข้าวผัดก่อนไปโรงเรียนเมื่อเช้านะคะข้าวผัดไข่ใส่ฮอทดอกนะ รสชาติแบบง่ายๆ แล้วก็แกงจืด ซดน้ำฮ้อนๆแก้หนาวนะคะ อย่า คักโพดโผนะหนู โอเค ปล่อยให้เด็กๆกินนะคะ ลองหันมาด้านนี้ดิ ลองหันมาด้านนี้ดิก็โวยวายโวยวายยายจ๋าไปแล้วหาอุดนมก่อนพี่น้องเอ้ยคักหลายยายเลี้ยงหลานจ้า